สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพูดมากอีหลีเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาในรูปแบบของพอดแคสต์นะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ วิธีแก้ปัญหานะครับหนี้บัตรเครดิต ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นปัญหาเรื้อรังของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็แน่นอนครับว่าบัตรเครดิตเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นสินเชื่อประเภทหนึ่ง ที่ทางสถาบันทางการเงินนะครับ ก็จะให้เครดิต กับคนที่ถือบัตรนี้ตามวงเงินนะครับ ซึ่งการพิจารณาวงเงินเนี่ยก็จะอยู่ที่สถาบันทางการเงิน ทีนี้ปัญหานะครับ ในการใช้จ่ายบัตรเครดิตนะครับ ถ้า นะครับเราเนี่ยมีการใช้จ่ายเต็ม นะครับ กับวงเงินสินเชื่อที่เราได้รับการอนุมัติมา และพอเวลาเราชำระคืนเราไม่ชำระเต็ม แน่นอนครับว่ามันก็จะเกิดปัญหาเกิดหนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ หลายท่านคงทราบมาดีแล้วครับว่าหนี้บัตรเครดิตนะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็มีการปรับเกณฑ์ขั้นต่ำในการจ่าย บัตรเครดิต ซึ่งจากปกติเนี่ยเราเคยใช้กันปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยอดที่ใช้ไปนะครับ เรียกเก็บเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ปรับเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือคนที่ใช้บัตรไปเนี่ยครับก็ เริ่มเห็นสัญญาณในการจ่ายชำระไม่ไหวแล้วนะครับ ซึ่งจากตัวเลขจากเครดิตบูโรนะครับ ก็เห็นภาพได้ชัดเจนเลยครับว่าเมื่อปรับขั้นต่ำในการชำระจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีการผิดนัดชำระเกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ ช่องของเรานะครับก็อยากจะพาไปรู้จักกับ สินเชื่อนะครับ หรือว่าวิธีการที่จะ ประหยัดนะครับในส่วนของดอกเบี้ย และช่วยแก้ปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นจากบัตรเครดิตนะครับ นั่นคือสินเชื่อออมสิน Re-Card นะครับ จากธนาคารออมสินนั่นเอง ซึ่งสินเชื่อนี้นะครับก็โดยธนาคารออมสินก็เป็นธนาคารของรัฐนะครับ ซึ่งได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้นะครับให้กับประชาชนนะครับ หรือว่ารายย่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ธนาคารออมสินนะครับก็มีการออกแคมเปญรีขึ้นมานะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ก็ชื่อว่า Refresh ให้ชีวิตแฮปปี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนหนี้ก้อนใหญ่ของบัตรเครดิตนะครับ ที่เคยจ่ายอยู่แล้วเนี่ยให้ได้รับดอกเบี้ยที่ดีขึ้นนะครับ เพื่ออะไรก็ให้หนี้หมดไวขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้มีส่วนเหลืออื่นๆเนี่ยที่จะต้องชำระนะครับ ไปทำอย่างอื่นแทนนั่นเอง โดยสินเชื่อออมสิน Re-Card นะครับ ก็คือเป็นการนำไปชำระหนี้และรวมหนี้สินบัตรเครดิตนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าธนาคารนะครับ หลังจาก เอ่อ เราเนี่ยไปยื่นขอกู้สินเชื่อ Re-Card เนี่ยครับ ทางธนาคารเนี่ยก็จะมีการออกเป็นแคชเป็นเช็คให้นะครับ เพื่อที่จะไปชำระ หนี้บัตรเครดิตนั้นๆนะครับ กับสถาบันทางการเงินอื่นๆเนาะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือว่า เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สองจุด หนึ่งสี่ห้า นั่นเองนะครับ โดยที่เป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันนะครับ แล้วก็สามารถผ่อนนานได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียว แล้วก็ให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าแสน บาทเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ธนาคารออมสินเนี่ยก็มี เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่เท่ากับ หกจุดห้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็กู้เท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าเวลาจะกู้นะครับ เราต้องคิดด้วยว่าเราชำระคืนไหวด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งสินเชื่อตัว Re-Card นี้นะครับ ก็สามารถขอสินเชื่อภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด และอนุมัติจัดทำสัญญาให้แล้วเสร็จนะครับ ภายใน สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ ซึ่งสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินได้เลย โดยอัตราดอกเบี้ยนะครับ จะแบ่งเป็น สอง เรทนั่นเองนะครับ ก็คือเรทแรกก็จะเป็นเรทของกลุ่มคนที่มีรายได้ประจำนะครับ ซึ่งอันนี้อัตราดอกเบี้ยธนาคารก็จะคิดอยู่ที่ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สองจุดหนึ่งสี่ห้า ต่อปีนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เมื่อเราเอา เอ็ม อาร์ อาร์ ที่ หกจุดห้าเก้าห้า เนี่ย เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ บวก สองจุดหนึ่งสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ แปดจุดเจ็ดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง สำหรับ ผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับ และสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระล่ะ หรือว่าเจ้าของกิจการล่ะ ดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยร้อยละ เอ็ม อาร์ อาร์ บวก ห้าจุดหนึ่งสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง ซึ่งถ้าคิดจาก เอ็ม อาร์ อาร์ ปัจจุบันนะครับ ที่ออมสินประกาศมาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง ซึ่งสามารถให้กู้สูงสุดนะครับ ห้า เท่าของรายได้รวมเลย แล้วก็ ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อคนต่อรายนะครับ แล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียว ซึ่งสินเชื่อนี้ก็นำไปชำระหนี้ นะครับ รวมหนี้สินบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ ของสถาบันทางการเงินอื่นๆ หรือ non bank ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลนะครับ ซึ่งรายละเอียดสินเชื่อเนี่ยก็สามารถกู้ได้สูงสุดนะครับ ก็คือ เจ็ด ปีเลยสำหรับคนที่ทำงานประจำ ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ยผ่อนได้สูงสุดนะครับ ก็คือ ห้า ปี เอกสารที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นบุคคลที่มีอาชีพและมีรายได้ที่แน่นอน มีอายุครบ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ กรณีเป็นผู้มีรายได้ประจำเนี่ย รวมนะครับ ระยะเวลาผ่อนชำระกับอายุของผู้กู้เนี่ยต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีนั่นเอง ก็พูดง่ายๆก็คือว่าสามารถที่จะกู้ได้จนกว่าอายุจะไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะครับ แต่ธนาคารก็ มีเงื่อนไขให้พิเศษสำหรับกลุ่มอาชีพผู้รับบำนาญนะครับ อันนี้ก็คือต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ เมื่อรวมระยะเวลาที่กู้นะครับ กับอายุเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการล่ะนะครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดเท่าไหร่ อันนี้ก็เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้นะครับ ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของกิจการนั่นเอง ผู้ที่มีรายได้ประจำเงื่อนไขหลักๆเลยก็คือมีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ แล้วก็ และมีอายุงานนะครับ สอง ปีขึ้นไปเนาะ เขาใช้คำว่าและนะครับ เพราะถ้าใช้คำว่าและนั่นก็คือต้องคู่กันเลยนะครับ ต้องคือตั้งแต่มีรายได้ต่อเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไป และต้องมีอายุงานเกิน สอง ปีด้วย ส่วนอาชีพอิสระนะครับ หรือว่าเจ้าของกิจการเนี่ยต้องมีรายได้รวมขั้นต่ำต่อเดือนนะครับ ตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไป และมีอายุงานนะครับ หรือดำเนินกิจการมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไปนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังต้องเป็นผู้ที่มีประวัติการชำระหนี้ดีด้วยย้อนหลัง หนึ่ง ปี ปัจจุบันนะครับ ไม่มีเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้เนาะ แล้วก็ต้องฝากเปิดบัญชีเงินฝากของ ประเภทเผื่อเรียกของธนาคารด้วย เอกสารที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ ก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็หากมีการเปลี่ยนชื่อก็ใช้ใบเปลี่ยนชื่อด้วย แล้วก็ใบสำคัญสมรสหรือหย่า หรือใบมรณบัตรของคู่สมรสนะครับ ถ้ามีเนาะ พนักงานประจำก็ใช้แค่สลิปเงินเดือนนะครับ หนังสือรับรองเงินเดือนอายุไม่เกิน สาม ปี สเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ ส่วนธุรกิจส่วนตัวก็หรือเจ้าของกิจการนะครับ ก็จะใช้สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์ รูปถ่ายสินค้าบริการแผนที่ตั้ง สเตทเมนต์ หก เดือนย้อนหลังนะครับ รายรับรายจ่ายอย่างน้อย หก เดือน หนังสือรับรองการจ่ายภาษี ห้าสิบ ทวีเนาะ แล้วก็สำเนาใบอนุญาตอื่นๆ เกี่ยวข้องการประกอบวิชาชีพถ้ามีนะครับ แล้วก็หลักฐานการเงินอื่นๆด้วยนะครับ อัตราดอกเบี้ยก็เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วเนาะ อันนี้ก็นำมาฝากนะครับ ก็จะเห็นภาพว่าสินเชื่อดีๆนะครับ Re-Card นะครับ ก็สามารถประหยัดดอกเบี้ยได้เยอะเลยเนาะ จากดอกเบี้ยร้อยละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่เราต้องจ่ายเนี่ย เหลือเพียงร้อยละ แปดจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับคนที่มีรายได้ประจำ และเหลือเพียงร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือว่าประกอบกิจการก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินหากสนใจ หรือมีข้อสอบถามนะครับต่างๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่ call center ออมสินนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นั่นเองสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารออมสินได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ทางช่องของเราก็นำข้อมูลดีๆมาฝากนะครับ ว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตมีทางออก เราลองนึกภาพตามนะครับ จากที่เราต้องจ่ายร้อยละสิบหกเนี่ย เหลือร้อยละ แปดจุดเจ็ดสี่ ดอกเบี้ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ช่วยประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อธนาคารออมสินหาทางออกกับเรื่องนี้นะครับ อย่าปล่อยให้เป็นปัญหาเรื้อรัง แล้วก็ผ่อนชำระไม่ไหว แล้วก็เดี๋ยวจะเสียเครดิตนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับพูดมากอีดีวันนี้ก็จะนำสาระดีๆมาฝากต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ